คือก่อนหน้านี้ค่ะ เวลาจะใช้ห้องน้ำก็พอเปิดเข้าไปเงี้ยเราก็จะได้กลิ่นเลย จะขัดห้องน้ำบ่อยมากค่ะ บางทีอาทิตย์หนึ่งสองครั้งสามครั้ง เพราะว่าเราใช้ห้องน้ำบ่อยใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นคราบตามฝาผนังหรือว่ากระเบื้องข้างล่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ตรงอ่าอ่างล้างหน้าอ่างแปรงฟันก็จะเป็นคราบแบบเยอะมาก แล้วก็ตรงอ่าถังพักน้ำนะคะที่เรากดชักโครกพอเปิดปุ๊บเราจะเห็นเป็นคราบเหลืองๆแล้วเราก็มาพบผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง คือตัวนี้นะคะมันจะช่วยดับกลิ่น มันจะช่วยลดคราบที่เกิดตามฝาผนังหรือว่ากระเบื้อง ตัวนี้เราเอาไปหยอดในถังพักน้ำก็ได้นะคะ มันจะช่วยให้เกิดคราบเหลืองอ่ะช้าลง วิธีใช้ค่ะไม่ยากเลยใช้ง่ายแบบมากๆ เราก็แกะออกมาแล้วเราก็เอาตัวนี้ไปจุ่มกับน้ำค่ะ แล้วก็เอาไปวางในจุดต่างๆ ถ้าเราจะเอาไว้ในที่พักน้ำก็ใส่ได้นิดนึง แล้วก็แขวนกับสายยางที่ตรงที่พักน้ำอะค่ะ ง่ายมาก ใช้ง่ายมากๆค่ะ นาโนเอนไซม์ตัวนี้นะคะ นอกจากจะใช้ในห้องน้ำแล้ว เรายังสามารถใช้ในตู้เสื้อผ้าก็ได้ ตู้รองเท้าก็ได้ค่ะ เพราะบางทีตู้เสื้อผ้าบางบ้านน่ะเราเสื้อผ้าตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ เราก็จะเก็บไว้ในตู้อะคือนาน มันก็จะมีกลิ่นอับแน่นอนอยู่แล้วมีชัวร์ๆเราก็จะใช้ตัวนี้เข้าไปในตู้เสื้อผ้าเลย มันก็จะช่วยดับกลิ่น แล้วก็ตู้รองเท้าอะค่ะ รองเท้ามีกลิ่นแน่นอน แล้วยิ่งที่บ้านลูกชายเล่นกีฬา มันก็จะมีกลิ่นอับกลิ่นเหงื่อกลิ่นอะไรเงี้ยค่ะ รองเท้าบางทีรองเท้าเราใช้รองเท้าหนังรองเท้าผ้าใบก็จะมีกลิ่น เราก็จะใช้ตัวนี้เข้าไปในตู้รองเท้าเลย ที่บ้านจะใช้หย่อนเข้าไปในรองเท้าเลยค่ะ รองเท้ากีฬาของลูกชาย พอข้ามวันปุ๊บกลิ่นหายทันที คือตัวนี้ดีมากๆค่ะ แล้วก็มันจะปลอดภัยกับเด็กด้วยนะคะ เด็กคนแก่คนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันทำจากจุลินทรีย์ธรรมชาติ มันก็จะมีไม่มีแบบสารเคมีเลย ใช้ปลอดภัยค่ะ